ข้อที่สิบสอง gx เท่ากับ x ยกกำลังสองลบ สาม x คูณ fx จงหา g diff สาม ถ้ากำหนดให้ f diff สามเท่ากับหนึ่งและ f สามเท่ากับสองค่ะ จะใช้สูตร g diff x เท่ากับ u diff v บวก uv diff ค่ะ แทนค่าไปเลยนะคะ จะได้ สอง x ลบสาม คูณ f x บวก x ยกกำลังสองลบ สาม x คูณ f diff x นะคะ จะได้คำตอบ จะได้เท่ากับ สามคูณสองบวกศูนย์ จะได้เท่ากับ หกนะคะ